สวัสดีครับผมกล้านะครับมาเจอเหมือนเช่นเคยครับกับทุกช่องทางของเรานะครับใน ส่องไกลส่องไกลสตอรี่นะครับรวมถึงทีเด็ดส่องไกลนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นกันไว้ตอนแรกครับว่าจะมาพูดถึงฟุตบอลกัน ของวันนี้นะครับซึ่งก็ผมอัดคลิปเนี่ย เย็นแล้วนะครับประมาณ 5 โมงจะ 6 โมงแล้วนะครับก็เลยทำให้ ไม่สามารถพูดถึงฟุตบอลไทยได้ซึ่งจะพูดถึงเกมเปิดฤดูกาลไงของไทยลีกอ่ะที่จะเปิดกันในวันนี้เนี่ยก็มีคู่เย็น เย็นย่ำกับคู่ค่ำๆหน่อยนะครับเป็น2คู่แล้วกันก็จะมาพูดถึง2คู่นี้แหละว่าถ้าเกิด2คู่นี้เนี่ยถ้าเราได้ดูเนี่ยควรจะดูอะไรบ้างเป็น2คู่3ข้อเนาะนะครับ ซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ออนไปเนี่ยแล้วหลายคนได้ดูเนี่ยลอง คิดตามว่าเอ้ยผมพูดถูกหรือเปล่านะครับว่าเอ้ยน่าดูจริงหรือว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงวะจากเกมแรกของฤดูกาลนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องของ บอลในยุโรปหน่อยแฮร์รี่เคนนะครับกับการไป บาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของมอยเซสไคเซโด กับการที่เขาเนี่ยกำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลมูลค่าเนี่ย110ล้านปอนด์สูงมากครับสูงจนโอเวอร์มากๆแล้วก็มันจะกลายเป็นสถิติใหม่เลยอ่ะมันบ้าคลั่งมากนะครับก็ มาถึงตรงนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมนะครับกับช่องทางของเราเป็นกำลังใจทีมงานหน่อยจะได้ลุยต่อนะครับก็วันนี้นะครับเอาเรื่อง บอลไทยก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมอัดคลิปนี้มันใกล้จะเตะแล้วผมไม่ได้เปิดดูนะว่าใบรายชื่อมาหรือยังแต่คิดว่า3ข้อจาก2คู่นี้เนี่ยมันน่าดูมากคือโพลิสเทโรเนี่ยเจอกับ บีจี ปทุมนะครับเกมมันเลื่อนตามโปรแกรมเขาเตะวันเสาร์เขาเลื่อนมาเตะวันศุกร์เพราะว่าสนามบุญญจินดาเนี่ยไม่ใช่สนามของเขาเป็นสนามของทางตำรวจเขาอะเขาจะมีกิจกรรมให้ อะไรบางอย่างวันแม่แหละวันหยุดอะเนาะก็เลยเลื่อนมาเตะวันศุกร์แทน ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ จะพบกับ การท่าเรือ FC 3 ข้อที่ผมว่าจับจ้องได้กับ Friday Night แรกของฤดูกาลไทยลีกข้อแรกครับ ชนาธิปสงกระสินกับการลงสนามเกมแรกเขาหายจากเมืองไทยไปเกือบ7 ปีนะครับตั้งแต่อายุ20ต้นๆน่ะ ย้ายไปนานมาก นะครับแล้วก็ สร้างประสบการณ์ทุกอย่างให้7 ปี5 ปีป่ะจำไม่ได้ลืมแล้วสักอย่างอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับซึ่งเขาเนี่ยไปโลดแล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นกับทั้ง คอนซาโดเล่ซัปโปโรรวมถึง คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสร้างชื่อเสียงไว้มากมายเป็น 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมของเจลีกหนึ่งฤดูกาลนี่คือความ ปังปุริเย่ที่สุดแล้วของวงการฟุตบอลไทยที่ผมเคยได้โอกาสเกิดทันเนาะนะครับเพราะว่ามันเจ๋งจริงนะครับ ซึ่งเจเนี่ยวันนี้เนี่ยมันมีไฮไลท์อยู่ว่า1ลงสนามเกมแรก2คือเจอกับ ลูกพี่ที่รักมากๆนั่นคือรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับ เขาเนี่ยลงหุ้นกันหลายอย่างเรื่องของเสื้อผ้าบ้างแล้วมีร้านกาแฟ หลังสวนลุมพินีนะครับใครเคยไปกินก็นั่นแหละ บางครั้ง ทางพี่อ้นก็มาชงเองแล้วก็มีนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาหรอก ไม่ค่อยว่างนะครับก็อยู่หลังลุมพินีนะครับชื่อว่ามิก้าป่ะนั่นแหละตรงนั้นน่ะยังเปิดอยู่นะไม่ได้ปิดนะครับก็ยังมีคนมากินอยู่บ้างเนืองๆซึ่งวันนี้จะมาปะกันแต่เป็นคนละฝั่งกันซึ่งคู่นี้เนี่ยเขารักกันมากรักกันแบบปานจะแหกตูดดมเลยอ่ะ การมาพูดคุยครั้งนี้มันน่าสนใจมากก็จะดูว่า ทั้งก่อนทั้งระหว่างทั้งหลังเกมจะมีปฏิกิริยาอย่างไรแต่ก็เจเนี่ยก็จะสร้างความแตกต่างได้จริงไหมกับการเล่นในฟุตบอล ไทยที่เขาห่างเหินไปนาน เราได้เห็นเขาเล่นร่วมกันกับกองกลางที่เป็น BG ทั้งแก๊งอ่ะในนามทีมชาติก็คือ สาวอยู่เย็นเนาะแล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งคนก็คือ พิธิวัฒน์สุขจิตกุลเชี่ยพูดเลยทำเหี้ยอะไรคนเอาใหม่ลั่นใหม่3 2 1คัดปะปะปะเอาใหม่ครับคือ3กองกลางเป็นของ BG หมดเลยนะครับคนแรกคือพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลแล้วก็สารัชอยู่เย็นให้มันชัดสิวะนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยเล่นมาแล้วถ้าเกิดใครดูผมเองไปดูกับตาเลยที่ญี่ปุ่นที่ฮ่องกงมาเกมเจอฮ่องกงกันแหละ3คนนี้ลงพร้อมกันเล่นคู่กันแล้วมันเนียนตามากก็เชื่อว่าเวอร์ชันของการเล่นกับเทโรเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ เว้นแต่ว่าโค้ชธงจะเปลี่ยนโปรแกรมนะใครเจ๋งกว่าให้ลงก่อนอันนี้ผมไม่รู้นะผมเดา ให้แน่ว่าคลิปที่ลงไปใบรายชื่อมาแล้วอาจจะไม่ใช่3คนนี้ก็ได้แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็น3คนนี้เนี่ยแม่งน่าดูมากเพราะว่าเนียนตาจริงๆนะครับอนาคตทีมชาติเอเชียนคัพนู่นนี่นั่น มึงเลย3ตัวไอสัตว์นะครับโอเคเรื่องแรกเรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของ เทโรบ้างนะครับเทโรเนี่ยผมบอกเลยว่า เขาไม่ได้มีปัญหาแค่นักเตะในทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะทั้งเตะในทีมเนี่ยก็คือตามสภาพตามที่มีอยู่เพราะว่า ย้ำเลยว่าบทสัมภาษณ์ของคุณแมนธัญญะวงศ์นาคเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาพูดถึง เรื่องนี้เว้ยก็คือเรื่องของทีมเนี่ยปรับระดับไปตามที่มีอยู่ มีปัญหาเข้ามามากมายถูกสื่อมวลชนตีข่าวว่าไม่จ่ายเงินเดือนนักเตะคนเก่าที่ย้ายไปแล้วเนี่ยก็มาพูดถึงเหมือนกันไอ้เป็ดอะอักขีอะก็พูดถึงเรื่องทีมไม่ได้เงินเดือนเนี่ยก็มาจ่ายทีหลังหลังจากจบฤดูกาลไปแล้ว ซึ่งการ ทรายหรือว่าการเซ็นสัญญา contract ใหม่มันเกิดขึ้นตั้งแต่พอทีมรู้ว่าทีมรอดพ้นจากการตกชั้นปุ๊บเซ็นเลยนักเตะก็คือทราบตั้งแต่ปีที่แล้วทำให้ความกระตือรือร้นเป้าหมายทีมมันจะเปลี่ยนแปลงไหมส่วนผมไม่ได้ฟังตอนแถลงข่าวเปิดตัวที่ไปแถลงข่าวช่อง 7อ่ะผมไม่ได้ฟังแต่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะสะท้อนออกมาในเกมนี้เลยเช่นบรรยากาศแฟนบอลในการดูนะครับรวมถึง สภาพสนามโดยรวมโอเคเห็นการทาสีใหม่จะออกมาปริ้งขนาดไหนแล้วก็จะดู น่าไปต่อขนาดไหนเนี่ย มันบอกได้นะมากกว่าแค่แผนการนำทีมของโค้ชคือโค้ชอ้นเขาเก่งนะเรื่องการนำทีมเขาเก่ง รู้จักเด็กเป็นอย่างดีอันเนี้ยในสนามไม่น่าเป็นห่วงแต่ facility รอบสนามเนี่ยมันก็ส่งผลเช่นกันว่าสโมสรจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลนี้นะครับก็น่าดูข้อ2เนาะ อีกหนึ่งข้อครับก็เป็นเรื่องของ นครปฐมบ้างผมจะไม่พูดถึงท่าเรือเพราะว่าก็เดิมๆโค้ชก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เตะเข้ามาเปลี่ยนแปลงบ้างบางคนตัวต่างชาติก็ช่างแม่งไปคาดเดายากแน่ทีมนี้ก็รอดูจากเกมแรกค่อยว่ากันแต่ของนครปฐมครับกลับมาในรอบ10ปีเนี่ย น่าสนใจมาก นะครับก็คือเรื่องของการ ทำทีมเนี่ยชัดเจนว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากไม่ใช่เจ้าบุญทุ่มไม่ใช่ทีมใหญ่ทีมโต ปรับ ภาพรวมทีมมากมายทำสนามใหม่บ้างตั้งจุด VAR เพิ่มจำนวนคนนั่งดูให้มันเต็มครบ4ฝั่ง ภาพเนี้ยสะท้อนเหมือนกันก็คล้ายๆเทโรแหละนะครับว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไรกับปีนี้เช่นจะรอดไหมจะออกมาเป็นแบบไหนโค้ชก็เป็นเปลี่ยนแปลงด้วยถ้าเกิดยึดตั้งแต่จากชุดเดิมเนี่ยที่เตะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตกชั้นแน่นอนไม่พอแน่ๆครับการจัดทัพจะออกมาเป็นแบบไหนมีตัวชูโรงที่เป็นนักเตะฟุตซอลผมเชื่อว่าเขาจะไม่เป็น คนในสายตาของโค้ชใหม่แล้วแต่จะเป็นอะไรเบอร์1หรือว่าเป็น สเต็ปตัวจริงเบอร์2แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าผมยังไม่เห็นรายชื่อครับแต่ผมเชื่อว่า วันนี้ดู2ทีมนี้เทโรกับนครปฐมเห็นภาพมากว่าทั้งฤดูกาลนี้บอลไทยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะนี่คือ3ข้อนี้ครับที่พูดถึงฟุตบอลไทยกันซึ่งผมมั่นใจว่าวันนี้น่าดูแน่ๆผมจะเปิดดูระหว่าง ทำภารกิจวันนี้ต่อไปด้วยครับอ่ะ ย้อนดูอีก2ข้อบอลนอกครับก็คือเรื่องของแฮร์รี่เคนนะฮะกับการ ไป มีข่าวพัวพันกับทีมบาเยิร์นซึ่งล่าสุดเห็นมีข่าวออกมาตอนแรกเมื่อคืนนี้ว่า แฮร์รี่เคนเนี่ยเขาเองอาจจะถูกปล่อยแล้วเพราะว่าตัวสเปอร์เนี่ยเขาตอบรับข้อเสนอแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงมากูโอเคกูโอเคนะครับก็ถ้าเกิดปล่อยจริงเนี่ยราคากี่ล้านปอนด์ไม่รู้แหละ มันก็จะส่งผลกระทบมากมายผมว่าคนแรกที่ happy สุดก็คืออลันเชียเลอร์เพราะว่า สถิติจะเหลืออยู่ครับสถิติการเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกจะยังคงอยู่ หมายถึงว่าก็ยังเป็นเขาอะเพราะว่าเคนมันเหลือตามประมาณ 40-50 ลูกอะแต่เคนจะย้ายแล้วนะครับซึ่งก็ย้ายไปไม่ให้ว่าย้ายไปแค่ปีเดียวแน่สัญญาไม่ต่ำกว่า2ปีแน่นอนซึ่งก็ตามทรงอะเวลาสโมสรยุโรปเซ็นนักเตะอังกฤษไปอะแม่งชอบเซ็นแบบ2+1อะไรเงี้ยเป็น option 2 ปี ออปชั่นขยาย1ปีอะไรเงี้ยกันแม่งย้ายก่อน ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเคน30แล้วถ้าเกิดตามสัญญาที่จริง3ปีจริงเนี่ยกลับมา33มึงยิงระดับ ฤดูกาลละ30ลูกยากแหละก็สถิติของเชียร์เลอร์อาจจะยังอยู่นะครับส่วนอีกเรื่องครับก็ ต้องดูว่าเคนไปแล้วใครจะมาแทนเห็นว่ามีกระแสข่าวใน Twitter ว่าใน X เรียกใหม่ว่า X นะครับ ว่า จะเป็นโรนัลโดลูกากู ผมอุทานได้คำเดียวเป็นคำหยาบว่าเฮียแล้ว แฟนสเปอร์เฮียแล้วแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะดีก็ได้ครับแต่ผมเชื่อว่าเกมวันพรุ่งนี้ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยใช่บอกว่าพรุ่งนี้บอกไม่แน่ใจลืมแล้วแต่วันที่13วันอาทิตย์มั้งไม่แน่ใจนั่นแหละเจอเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ มันจะเป็นความโกลาหลแน่ถ้าเกิดเคนไม่อยู่นะครับถ้าเกิดไม่อยู่ตั้งแต่เกมนี้นะ แต่ไม่แน่อาจจะอยู่ก็ได้ก็ยังมีข่าวออกมา2กระแสว่าอาจจะยังไปไม่ได้ปีนี้วันนี้เพราะว่าเรื่องนู่นเรื่องนี้ไม่สมบูรณ์เคนอาจจำเป็นต้องลงเตะก่อนพรีเมียร์ลีก1เกมก็ได้ก็ไม่รู้ไงแต่ที่แน่คือแฟนตาซีผมเอาเคนออกไปแล้วนะครับหาใส่ใหม่เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเคอีกเรื่องครับโอ้โหพูดแค่2เรื่องแม่ง10นาทีแล้วปิดท้ายแล้วกันครับเรื่องของมอยเซสไคเซโดกับการไปลิเวอร์พูล110ล้านปอนด์ยังไม่เป็นทางการแต่ก็มีทิศทางที่ชัดเจนว่าเป็นไปได้สูงมากซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยไบรตันได้เงินจากลิเวอร์พูลไปเกือบ200ล้านปอนด์นะครับจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็หลายสิบล้านแล้วอ่ะ70ได้อ่ะไอ้เหี้ยโคตรเดือดโคตรเดือดอ่ะแต่มาได้จากมอยเซสอีกก็ทีมอาจจะเสียศูนย์บ้างเสียกองกลางตัวหลักไป2คนแต่ได้เงินมาเยอะก็อาจจะช่วยทีมได้นะครับซึ่งลิเวอร์พูลว่าการได้มอยเซสไคเซโดไปยืนแทนที่ฟาบินโญเนี่ย อาจจะตอบโจทย์ในแง่ของกองกลางตัวใหม่ แต่ก็ทำให้สปิริตทีมที่เป็นพวกบรรดา นักเตะที่เป็นคน ดาวรุ่งอ่ะที่ขึ้นมาแล้วเช่นเคอร์ติสโจนทั้งฮาวิเอลเลียตอาจจะน้อยใจหน่อยโอ้ยที่มึงเสริมกลางเดียว3คนเลย กูจะได้ลงไหมเนี่ยทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดนิโซบอสไลน์แล้วก็เป็นมอยเซสไคเซโดอาจจะเป็น3คนเลยก็ได้ที่ตัวครอปชอบนะครับ ก็ยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยังระส่ำอยู่แม้ว่าจะได้กองกลางครบ3คนก็ตามแต่ก็ต้องดูทีว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมนะอันนี้ไม่ทราบไม่สามารถตอบได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้แหละครับยาวแล้วอยากจริงๆมันมีเรื่องของเกมคืนนี้เกมแรกประเดิมเบอร์ลี่แชมป์เป็นชิปอังกฤษเป็นแชมป์เนี่ยขึ้นมาเจอแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมขอจะฟันธงแบบตรงๆเลยว่าเบอร์ลี่ไม่น่ารอดนะครับแม้ว่าจะเป็นทีมเหย้าก็ตาม แต่ฮาลันจะยิงไหมเนี่ยผมว่าตอบไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ถ้าเกิดเดอบรอยลงเป็นตัวจริงเดอบรอย จะมีส่วนร่วมเหี้ยๆกับทีมแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นเกมล่าสุดพอเดอบรอยลงมาเกมเจออาร์เซนอลน่ะที่เป็นไอ้ฟุตบอลถ้วยอ่ะไอ้บอล คอมมูนิตี้ชิลด์อ่ะ พอเดอบรอยลงมาเนี่ยทุกอย่างแม่งเปลี่ยนแม่งดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆแม้ว่าจะโดนอาร์เซนอลมาตีเสมอช่วงท้ายเกมก็ตามแต่คือแบบเดอบรอยมาแม่งดีขึ้นจะเสียข้อเดียวคือมึงยิงจุดโทษชนคานนี่แหละนะครับผมเชื่อว่า ซิตี้จะยิง เอาฤกษ์เอาชัยจัดเต็มกันก่อนเลยในเกมแรกเจอเบิร์นลี่นะครับประมาณนี้ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดเต็มเหมือนเดิมบอลไทย บอลอังกฤษนะครับที่เตะแล้วบอลในยุโรปจะมีแค่บางลีกที่ยังไม่เริ่มคือสเปนกับอิตาลีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยวมาจัดเต็มกันพรุ่งนี้ฝากเหมือนเดิมครับไลค์แชร์ Subscribe เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ